สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีประเด็นร้อนในวงการบันเทิงไทยปี สองพันยี่สิบห้า มาคุยกันค่ะ เรื่องของชัยชนะที่แบบว่าสะเทือนวงการมากๆของต้นข้าวสุปรียาตาอุดมในงานไทยรัฐอวอร์ดที่ผ่านมา
ครับ เป็นเรื่องที่หลายคนพูดถึงกันเยอะจริง ๆ ครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ว่าเอ่อได้รางวัลศิลปินหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีไป
ค่ะ
แต่สิ่งที่มันแบบพีคกว่านั้น คือคะแนนโหวตจากมหาชนที่น้องเขาได้รับนะครับ
อืม คะแนนโหวตนี่มันยังไงนะคะ
คือมันสูงสุดเลยครับ สูงกว่าผู้ชนะจากทุกสาขาในงานนั้นทั้งหมดเลยนะฮะ
ทุกสาขาเลยเหรอคะ
ใช่ครับ รวม สิบสอง สาขา ทั้งหนัง ละคร เพลง โซเชียล คือชนะหมดเลย
โห น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองขุดคุยเรื่องนี้กันดูให้ลึกขึ้นหน่อยนะคะว่า ปัจจัยเบื้องหลังความสำเร็จแบบเอ่อไม่ธรรมดาครั้งเนี้ย มันคืออะไรกันแน่
ครับ โดยเราก็จะอ้างอิงจากข้อมูลบทวิเคราะห์ต่างๆ ที่ออกมา พยายามจะถอดรหัสปรากฏการณ์นี้นะครับ
เพื่อจะได้เข้าใจว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น แล้วมันสะท้อนภาพอะไรในสังคมหรือวงการบันเทิงบ้านเราได้บ้างนะคะ
ครับผม เริ่มตรงไหนก่อนดีครับ เรื่องรางวัลกับคะแนนเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ เอาเรื่องความยิ่งใหญ่ของรางวัลกับคะแนนก่อนเลย
โอเคครับ รางวัลก็คือศิลปินหญิงแห่งปีจากเวทีไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า นะครับ
ค่ะ
แต่ไฮไลท์จริง ๆ อย่างที่บอกคือเรื่องคะแนน ข้อมูลที่ออกมาเนี่ยบอกว่าคะแนนโหวตของต้นข้าว เฉพาะในสาขาลูกทุ่งหมอลำของตัวเองนะฮะ
ค่ะ เฉพาะสาขาตัวเอง
ทะลุแสนไปแล้วครับ ล่าสุดนี่คือ หนึ่งแสนเจ็ดพันสามร้อยสามสิบสาม โหวต
โห เยอะมาก
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เกือบเกือบหกสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ของคะแนนในสาขานั้น
เกือบ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์นี่คือกินขาดมาก ๆ ในสาขาตัวเองนะคะ
ใช่ครับ แต่ที่มันน่าทึ่งกว่านั้นอีกคือ ไอ้ตัวเลขแสนกว่าโหวตเนี่ย
ค่ะ
พอนับรวมกับผู้ชนะสาขาอื่น ๆ ทั้งหมด สิบสอง สาขา ทั้งบันเทิงทั้งโซเชียล
อืม
ปรากฏว่าคะแนนของต้นข้าวเนี่ยสูงที่สุดเลยครับ
สูงสุดเหนือทุกคน
เหนือผู้ชนะทุกสาขาเลยครับ สูงกว่าสาขาที่ปกติแบบแฟนคลับเขาแน่น ๆ โหวตกันโหดๆอย่างอย่างพวกนักแสดงหญิงยอดนิยม
ใช่ค่ะ
หรือศิลปินกลุ่ม หรือแม้กระทั่งคู่จิ้นแห่งปีที่ปกติคะแนนจะสูงลิ่วมาก
โห อันนี้น่าสนใจมากอะเพราะปกติเราจะเห็นพลังโหวตจากด้อมคู่จิ้น หรือด้อมศิลปินกลุ่มนี้คือมหาศาลมาก
ๆ ครับ แต่นี่กลายเป็นว่า ศิลปินลูกทุ่งที่มาจากเวทีประกวดอย่างดวลเพลงชิงทุน
ๆ ค่ะ
สามารถทำคะแนนรวมสูงสุดได้ อันนี้คือแบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนจริง
ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะคะ
ๆ บทวิเคราะห์บางเจ้าถึงกับใช้คำว่า มหัศจรรย์แห่งวงการลูกทุ่งเลยครับ
ฟังดูไม่เกินจริงเลยนะคะ กับคำว่ามหัศจรรย์ โดยเฉพาะพอเรามองย้อนไปที่เส้นทางของน้องเขา จุดเริ่มต้นนี่คือเป็นยังไงนะคะ
ครับ บทวิเคราะห์หลายชิ้นก็พาเราย้อนไปดูจุดเริ่มต้นที่แบบว่า ธรรมดามาก ๆ เลยครับ
ค่ะ
เป็นภาคเด็กผู้หญิงคนหนึ่งจากกาญจนบุรีที่เอ่อช่วยครอบครัวหาเงินด้วยการร้องเพลงเปิดหมวกตามตลาดนัดตามงานวัดอะไรแบบนั้น
ไม่ได้มีพื้นฐานครอบครัวเป็นศิลปินหรือมีค่ายใหญ่ดันอะไรแบบนั้นเลย
ไม่มีเลยครับ ไม่มีแต้งต่ออะไรเลย เริ่มจากศูนย์จริง ๆ มีแค่พรสวรรค์ ความฝัน แล้วก็ใจรักเพลงลูกทุ่งล้วน
โห เป็นภาพการสู้ชีวิตมาก ๆ เลยนะคะ ใช้เสียงร้องเป็นใบเบิกทางจริงๆ
ๆ ครับผม
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญคะที่ทำให้ชื่อต้นข้าวสุปรียาเนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างขึ้นมา
จุดเปลี่ยนที่ชัดเจนที่สุดก็คือการมาประกวดรายการดวลเพลงชิงทุนนั่นแหละครับ
อ๋อ รายการประกวดลูกทุ่งที่ดังมาก ๆ ทางทีวี
ใช่ครับ รายการนี้เขาได้รับความนิยมสูงมาก แล้วก็ไม่ได้เน้นแค่เสียงร้องอย่างเดียว แต่ให้ความสำคัญกับเรื่องราวชีวิต ความสู้ ความกตัญญูของผู้เข้าประกวดด้วย
ค่ะ แล้วน้องต้นข้าวก็ทำผลงานได้ดีมาก ๆ ในรายการนั้นเลยใช่ไหมคะ
โอ้โห เรียกว่าสร้างปรากฏการณ์ในรายการเลยครับ เพราะเขาสามารถคว้าแชมป์แล้วก็ป้องกันแชมป์ได้ยาวนานมาก
กี่สมัยนะคะ
หกสิบแปด สมัยติดต่อกันครับ
หกสิบแปด
ใช่ครับ ซึ่งการที่ได้ออกทีวีต่อเนื่องยาวนานขนาดนั้น มันทำให้คนดูทั่วประเทศเนี่ย
ค่ะ
ได้เห็นพัฒนาการเขา ได้ซึมซับเรื่องราวความพยายาม ความกตัญญู จนกลายเป็นเหมือนลูก เหมือนหลาน ที่คนเอาใจช่วยไปโดยไม่รู้ตัว
อืม เข้าใจเลยค่ะ จากแชมป์ หกสิบแปด สมัย สู่ขวัญใจมหาชน แล้วก็มาถึงจุดที่คว้ารางวัลใหญ่ด้วยคะแนนโหวตสูงสุดของประเทศจริง ๆ เป็นเส้นทางที่น่าทึ่งมาก
ครับผม
ทีนี้คำถามสำคัญเลย อะไรคือปัจจัยที่ทำให้ศิลปินลูกทุ่งรุ่นใหม่คนนี้ ที่ไม่ได้มีค่ายใหญ่หนุนหลังแบบเต็มตัวเนี่ย สามารถสร้างแรงสนับสนุนได้มหาศาลขนาดนี้ บทวิเคราะห์เขาชี้ไปที่ตรงไหนบ้างคะ
แน่นอนครับ พื้นฐานอันดับแรกเลย คือความสามารถเรื่องการร้องเพลง
ค่ะ อันนี้ต้องมีอยู่แล้ว
ใช่ครับ ร้องเพลงลูกทุ่งได้ดี เสียงมีเอกลักษณ์ ถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้ถึงแก่น อันนี้คือเป็นที่ยอมรับกันอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่สิ่งที่บทวิเคราะห์ส่วนใหญ่ให้น้ำหนักมาก ๆ เลย แล้วมองว่าเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญจริง ๆ คือคุณลักษณะส่วนตัวหรือ character ของน้องเขาครับ
character หมายถึงลักษณะนิสัยบุคลิกอะไรแบบนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย บทวิเคราะห์จะเน้นไปที่เรื่องความจริงใจ ความเป็นธรรมชาติ ความกตัญญูที่น้องเขาแสดงออกมาตลอดทั้งต่อครอบครัว ต่อผู้มีพระคุณ
อืม
ความอ่อนน้อมถ่อมตนที่แบบถึงจะดังขึ้น แต่ก็ยังเหมือนเดิม สิ่งเหล่านี้มันฉายออกมาแบบต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
จนคนดูรู้สึกผูกพัน รู้สึกว่า เออ อยากสนับสนุนเด็กคนนี้จริง ๆ จากใจไม่ใช่แค่ชอบเพลง
สิ่งที่เรียกว่า authenticity หรือความจริงแท้ที่อาจจะหาได้ยากขึ้นในยุคนี้ ที่แบบภาพลักษณ์มันถูกสร้างกันเยอะ
ใช่เลยครับ มีความเป็นไปได้สูงว่าไอ้ความรู้สึกจริงแท้เนี่ยแหละ คือกุญแจสำคัญเลย
ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นนะครับ ยังมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญบางอย่างที่มาช่วยตอกย้ำภาพลักษณ์ดีๆ ตรงนี้ให้มันแข็งแรงขึ้นไปอีก
อ๋อ มีเหตุการณ์อะไรที่ถูกพูดถึงเป็นพิเศษไหมคะ
มีครับ เหตุการณ์ที่น้องต้นข้าวได้รับพระมหากรุณาธิคุณหลายครั้งนะครับเอากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
อ๋อ ครั้งนั้นจำได้ค่ะ เป็นภาพที่ประทับใจมาก
ใช่ครับ ภาพนั้นถูกเผยแพร่ออกไปกว้างขวางมาก ผลกระทบที่ตามมาคือ มันเหมือนช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของน้องต้นข้าวไปอีกขั้นเลย
ๆ จากนักร้องเสียงดีกตัญญูกลายเป็น
กลายเป็นภาพของศิลปินต้นแบบแห่งความดีในสายตาคนทั่วไปไปเลยครับ การได้รับเกียรติอันสูงส่งแบบนั้น มันสร้างความรู้สึกภูมิใจร่วมกัน ทั้งตัวศิลปินเอง แล้วก็คนที่ติดตามเชียร์เขาอยู่แล้วด้วย
พอภาพลักษณ์ของศิลปินต้นแบบแห่งความดี มันชัดเจนขนาดนี้ ก็ไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่บทวิเคราะห์จะบอกว่ามันเกิดเป็นพลังศรัทธาจากมหาชนตามมา
ครับ
คือคนไม่ได้โหวตแค่เพราะอุ๊ยเสียงดีจังหรือเชียร์มาตั้งแต่แข่ง แต่โหวตเพราะรู้สึกว่า เออ น้องคนนี้ดี น้องคนนี้ควรได้รับจริง ๆ เป็นการสนับสนุนคนดีไปในตัว
ใช่ครับ ประเด็นเนี้ยน่าสนใจมากแล้วมันก็โยงไปถึงอีกปัจจัยหนึ่งด้วยครับ คือเรื่องลักษณะฐานแฟนคลับของต้นข้าว ที่บทวิเคราะห์มองว่ามันมีความเอ่อแตกต่างแล้วก็กว้างขวางเป็นพิเศษเหมือนกัน
แตกต่างยังไงคะ ปกติศิลปินดัง ๆ ก็มีแฟนคลับเหนียวแน่นกันอยู่แล้วนี่ค่ะ
จริงครับ แต่ฐานแฟนคลับของศิลปินกระแสหลักส่วนใหญ่ อาจจะกระจุกตัวอยู่ในบางกลุ่ม เช่นวัยรุ่น คนในเมือง หรือกลุ่มที่ active มาก ๆ ในโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
แต่สำหรับต้นข้าวเนี่ย บทวิเคราะห์มองว่าเขาสามารถเข้าถึงใจคนได้ในสเกลที่มันกว้างกว่านั้นเยอะเลยครับ
กว้างกว่านั้นคือ
คือทุกเพศทุกวัย ทุกภาค ทุกอาชีพเลย ตั้งแต่เด็กๆ ไปจนถึงผู้สูงอายุ โดยเฉพาะกลุ่มคนในต่างจังหวัดหรือในพื้นที่ชนบท ที่อาจจะไม่ได้ตามกระแสหลักในโซเชียลมากนัก แต่เขารู้จักผูกพันกับต้นข้าวผ่านทีวี ผ่านเพลงลูกทุ่ง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พลังของคนกลุ่มนี้ที่อาจจะไม่ได้แสดงออกในโลกออนไลน์มากนัก แต่พอรวมกันจริง ๆ แล้วมันมหาศาลมาก
ใช่ครับ พอมันรวมกันเลยกลายเป็นพลังโหวตอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับ บทวิเคราะห์บางอันก็มีอ้างอิงคำพูดของคนทั่วไปด้วยนะครับ ที่เขาบอกว่าโหวตเพราะอะไร
ว่ายังไงบ้างคะ
ก็ทำนองว่าโหวตให้เพราะเอ็นดูในความดีความกตัญญูของน้องอะไรแบบนี้ครับ
อืม ยิ่งตอกย้ำเลยนะคะว่า ปัจจัยเรื่องคุณงามความดี เรื่องราวชีวิตมันมีน้ำหนักจริง ๆ ไม่แพ้เรื่องความสามารถเลย
ครับผม แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องความเป็นศิลปินอิสระของเขา
ค่ะ ที่ไม่ได้มีค่ายใหญ่หนุนเต็มที่
ใช่ครับ การที่ไม่มีค่ายยักษ์ใหญ่ ไม่มีเครื่องจักรการตลาด ไม่มีทีม พี อาร์ สื่อหลักคอยดันเนี่ย มันทำให้เห็นว่าพลังขับเคลื่อนทั้งหมด มันมาจากแฟนคลับที่รวมตัวกันเองจริง
เป็น organic growth จริง ๆ นะคะ
ๆ บทวิเคราะห์หลายชิ้นใช้คำว่าชัยชนะแบบออร์แกนิกเลยครับ เหมือนกับว่าตัวเรื่องราวชีวิตจริง ๆ ของน้องเขาเนี่ยแหละ คือคอนเทนต์ที่ดีที่สุดที่ทรงพลังที่สุด โดยไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเพิ่มเลย
มีบทความหนึ่งสรุปไว้ดีมากเลยนะคะ เขาบอกว่าต้นข้าวไม่ต้องสร้างภาพ เพราะเพอคือภาพจริงของคำว่าลูกทุ่งไทย
โอ้โห คมมากครับคำนี้
มันสะท้อนอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเกี่ยวไหมคะกับที่บางคนพูดถึงปรากฏการณ์ anti influencer คือในยุคที่แบบภาพสร้างมันเยอะ คนก็เลยโหยหาความจริงความแท้อะไรแบบนี้มากขึ้น
อ่า น่าคิดครับ เป็นไปได้เลยครับ ความจริงแท้ ความดีงามที่สัมผัสได้ บวกกับความสามารถที่โดดเด่น มันเลยกลายเป็นส่วนผสมที่ทรงพลังมาก
ค่ะ แต่ทีนี้ในปีเดียวกัน บทวิเคราะห์ก็ชี้ให้เห็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้นคู่ขนานกันไปเลย ก็คือความสำเร็จของแพทริกณัฐวัฒน์จาก Ring Star
ๆ อ๋อ ใช่ครับ ที อาร์ ห้าสิบเก้า Patrick
ใช่ค่ะ ที่เขาก็ได้คะแนนโหวตแบบทะลุแสนทะลุล้านเหมือนกัน
ครับ การเปรียบเทียบ สอง ปรากฏการณ์นี้ก็น่าสนใจมากครับ เพราะแพทริกณัฐวัฒน์หรือ ที อาร์ ห้าสิบเก้า เนี่ย ได้คะแนนโหวตสูงสุดเป็นอันดับหนึ่ง รวมทุกสาขาเลยนะครับ
ค่ะ อันดับหนึ่งเลย
ใช่ครับ คือทั้งคู่เนี่ยสะท้อนพลังความรัก พลัง support จากแฟนคลับที่มันเปลี่ยนเป็นคะแนนโหวตได้มหาศาลเหมือนกัน แต่เหมือนมาจากคนละขั้วคนละฐานกันเลย
ต่างกันยังไงคะในมุมมองของบทวิเคราะห์
บทวิเคราะห์จะมองว่าต้นข้าวเนี่ยเป็นตัวแทนพลังมหาชนวงกว้าง เป็นความจริงใจแบบลูกทุ่งๆ เข้าถึงคนทุกกลุ่มประชากรจริงๆ
ค่ะ
ในขณะที่แพทริกจะเป็นตัวแทนพลังของคนรุ่นใหม่ เป็น digital native เป็นคนที่โตมากับโลกดิจิทัล ฐานแฟนคลับจะแข็งแกร่งมากในโลกออนไลน์ มีความเป็นสากลมากกว่า
อ๋อ เห็นภาพชัดเลยค่ะ คือเส้นทางต่างกัน แต่จุดร่วมคือพลังความรักความทุ่มเทของแฟนคลับที่มันยิ่งใหญ่มากๆทั้งคู่
ใช่ครับ บทสรุปจากแหล่งข้อมูลก็เลยบอกว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มันเหมือนเป็นการยืนยันว่ามันมี สอง เส้นทางสู่ความสำเร็จระดับประเทศ ที่ทรงพลังไม่แพ้กันเลย
ค่ะ คือเส้นทางขวัญใจมหาชนวงกว้างแบบต้นข้าว กับเส้นทางฐานแฟนคลับดิจิตอลที่เหนียวแน่นแบบแพทริก
ครับ ทั้งคู่ถูกมองว่าเป็นพลังใหม่แห่งวงการบันเทิงไทยเลยทีเดียว
น่าสนใจมากค่ะ การเปรียบเทียบนี้ทำให้เห็นภาพรวมชัดขึ้นเยอะเลย ทีนี้ถ้าเรากลับมาโฟกัสที่ชัยชนะของน้องต้นข้าวโดยเฉพาะ มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งกว่าแค่ตัวรางวัลด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ อย่างแรกเลยคือ ผลกระทบต่อวงการเพลงลูกทุ่งโดยตรง
ค่ะ
มันสร้างความภาคภูมิใจครั้งใหญ่ให้กับวงการเลยนะครับ แล้วก็น่าจะช่วยยกระดับคุณค่าความเชื่อมั่น ให้กับเพลงแนวนี้ได้เยอะเลย
พิสูจน์ให้เห็นว่าเพลงลูกทุ่ง ศิลปินลูกทุ่ง ก็เป็นที่รักของมหาชนในวงกว้างได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ดนตรีเฉพาะกลุ่มอีกต่อไป
เป็นการปลุกความเชื่อมั่นให้วงการลูกทุ่งมากๆครับ นอกจากนี้ชัยชนะด้วยคะแนนโหวตสูงสุดจากมหาชนแบบนี้ มันยังทำให้น้องต้นข้าว กึ่งกึ่งๆ จะกลายเป็นสัญลักษณ์สะท้อนสิ่งที่คนไทยส่วนใหญ่ยังให้คุณค่าอยู่นะครับ
คุณค่าเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็เรื่องความดี ความจริงใจ ความพยายามสู้ชีวิตอะไรทำนองนั้นครับ
และแน่นอน พลังของแรงบันดาลใจเรื่องราวจากดินสู่ดาวของน้องเขา พิสูจน์ให้เห็นว่าความสำเร็จมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่คนที่มีต้นทุนสูง หรือมีชื่อเสียงมาก่อน
ครับ มีบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งสรุปไว้น่าสนใจมากครับว่า ไม่ต้องเกิดมาพร้อมชื่อเสียง ก็ยืนหนึ่งได้ถ้ามีความดีและความสามารถ
โห ประโยคนี้จับใจความได้ดีจริง ๆ ค่ะ
อีกนัยหนึ่งนะครับชัยชนะของศิลปินอิสระด้วยพลังแฟนคลับล้วนๆแบบนี้เนี่ย บทวิเคราะห์บางส่วนก็มองว่ามันอาจจะกำลังส่งสัญญาณท้าทายโมเดลธุรกิจแบบเดิมๆของค่ายเพลงใหญ่ ๆ ด้วยนะครับ
อ๋อ ประเด็นเรื่อง market correction หรือการปรับสมดุลของตลาดที่พอตลาดอาจจะเต็มไปด้วยภาพลักษณ์ปรุงแต่งมาก ๆ ผู้บริโภคก็โหยหาแล้วก็พร้อมจะเทใจสนับสนุนสิ่งที่เขามองว่าจริงแท้มากขึ้น
ครับ พลังของมหาชนอาจจะเข้ามามีบทบาทในการกำหนดทิศทางวงการโดยตรงมากขึ้นหรือเปล่า อันนี้น่าคิด
อาจจะเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนผ่านอำนาจ จากมือค่ายเพลงมาสู่มือของมหาชนมากขึ้น
มีเป็นไปได้ครับ ซึ่งคงต้องติดตามดูกันยาวๆต่อไป
นอกจากความสำเร็จในสาขาตัวเองแล้ว ยังมีประเด็นเรื่องโอกาสที่น้องต้นข้าว จะได้รับเกียรติพิเศษเพิ่มเติมในภาพรวมของรางวัลทั้งหมดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ รางวัลพิเศษของไทยรัฐอวอร์ดส์ที่เขาจะมอบให้กับผู้ที่มีคะแนนโหวตสูงสุด หนึ่งถึงสาม อันดับแรก รวมทุกสาขาเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ถือเป็นเกียรติยศระดับประเทศจริง ๆ เพราะคนที่ได้รับเลือกเนี่ยจะได้ขึ้นปกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษเลย แล้วก็ได้ขึ้นจอ แอล อี ดี ยักษ์ใหญ่ใจกลางเมืองที่ เอ็ม บี เค Center ด้วย
โห ยิ่งใหญ่มากค่ะ แล้วสถานการณ์ล่าสุดของน้องต้นข้าวในการลุ้นรางวัลพิเศษนี้เป็นยังไงบ้างคะ จากข้อมูลที่รวบรวมมา
จากข้อมูลณตอนนั้นนะนะครับ ที่มีการรวบรวมคะแนนรวมทุกสาขาเนี่ยน้องต้นข้าวสุปรียาอยู่ในอันดับที่ สอง ครับ
อันดับสองเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คะแนนเป็นรองแค่แพทริกณัฐวัฒน์ ที อาร์ ห้าสิบเก้า คนเดียว แล้วก็นำหน้าคู่จิ้นซีนุนิว ที อาร์ สามสิบห้า
ว้าว อันดับ สอง จากผู้ชนะทั้งหมด สิบสอง สาขา นี่คือไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ นะคะสำหรับศิลปินลูกทุ่งอิสระที่มาจากเวทีประกวด
ไม่ธรรมดามากๆครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะนะครับ มันยังมีโอกาสสอนอีกชั้นด้วย
ยังไงคะ
คือนอกจากรางวัล top สาม คะแนนรวมทุกสาขาแล้วเนี่ย เขายังมีรางวัลพิเศษสำหรับ top สาม คะแนนสูงสุดเฉพาะกลุ่มสาขาบันเทิงด้วย
อ๋อ แยกกลุ่มบันเทิงอีก
ใช่ครับ ซึ่งในกลุ่มบันเทิงเนี่ย ต้นข้าวก็ยังคงอยู่ในอันดับที่ สอง เหมือนเดิมครับ
โอ้โห เท่ากับว่ามีลุ้นถึงสองเด้งเลย
ใช่ครับ ลุ้นทั้ง top สาม รวมและ top สาม บันเทิงเลยครับ
โห เรียกว่าเป็นปีทอง เป็นปีที่น่าจดจำของน้องต้นข้าวสุปรียาจริง ๆ นะคะ ทั้งชัยชนะในสาขาตัวเอง แล้วยังก้าวขึ้นมายืนในแถวหน้าสุดของผู้ที่ได้รับความนิยมสูงสุดระดับประเทศ เคียงข้างศิลปินแถวหน้าจากหลากหลายวงการเลย
ครับ เป็นเรื่องที่น่าจับตามองแล้วก็น่ายินดีกับความสำเร็จของน้องเขาจริง ๆ ครับ
เอาละค่ะ มาถึงช่วงท้ายของการเจาะลึกในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าให้สรุปแก่นสำคัญของปรากฏการณ์ต้นข้าวสุปรียาที่ไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มันก็คือภาพสะท้อนของชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์จริง ๆ ค่ะ
ครับ ชัยชนะที่ศิลปินลูกทุ่งเยาวชนคนหนึ่ง ซึ่งเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
สามารถคว้าใจมหาชนจนได้รับคะแนนโหวตสูงสุด เหนือกว่าผู้ชนะจากทุกสาขาทุกวงการได้
ปัจจัยสำคัญมันไม่ใช่แค่เรื่องเสียงร้อง หรือความสามารถที่ยอดเยี่ยมเพียงอย่างเดียวนะคะ
ครับ แต่มันคือการผสมผสานที่ลงตัวมาก ๆ ระหว่างพรสวรรค์ตรงนั้น กับคุณลักษณะส่วนตัวที่คนสัมผัสได้จริง
ความจริงใจ ความกตัญญู ความอ่อนน้อมถ่อมตน
ๆใช่ครับ สิ่งเหล่านี้มันได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางจากคนทุกกลุ่ม ทุกวัย ทุกพื้นที่ จนกลายเป็นพลังสนับสนุนมหาศาลที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแบบออร์แกนิกจริง
ชัยชนะครั้งนี้เลยมีความหมายมาก ๆ ทั้งในการยกระดับวงการเพลงลูกทุ่ง แล้วก็เป็นเหมือนกระจกสะท้อนคุณค่าที่สังคมไทยเรายังให้ความสำคัญอยู่
ๆ ครับ และแน่นอนคือเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่มาก ๆ ว่าความสำเร็จที่แท้จริงเนี่ยมันสร้างขึ้นได้ด้วยความดีและความสามารถ
จากการเจาะลึกของเราวันนี้ก็มีแก่นสำคัญที่เราสกัดมาได้สัก สาม ข้อนะคะ คือ หนึ่ง พลังของความจริงแท้ความดีงามเนี่ยมันยังคงมีพลังมหาศาลจริง ๆ สามารถท้าทายกลไกตลาดบันเทิงแบบเดิม ๆ ได้
ครับ ข้อ สอง คือ ฐานแฟนคลับวงกว้างที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในโลกออนไลน์เนี่ยก็ยังคงมีอิทธิพลอย่างยิ่งยวดอยู่
และ สาม คุณค่าเรื่องความกตัญญู ความพยายามสู้ชีวิต ก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ ที่ขับเคลื่อนการสนับสนุนในสังคมไทยเรานะคะ
ครับ เป็นการกลั่นกรองประเด็นสำคัญที่เราคุยกันมาได้ครบถ้วนดีครับ
ก่อนจะจากกันวันนี้ก็มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายจากปรากฏการณ์นี้นะคะ ปรากฏการณ์ที่ชัยชนะมันถูกขับเคลื่อนด้วยพลังของความจริงแท้ และคุณงามความดีที่คนสัมผัสได้ จนสามารถเอาชนะกระแสหลัก หรือการตลาดที่อาจจะปรุงแต่งมาก ๆ ได้เนี่ย
ครับ
มันอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่กว่านี้หรือเปล่าคะ ในวิธีที่สังคมไทยเรามองหรือให้คุณค่ากับบุคคลสาธารณะ
โห เป็นคำถามที่น่าคิดต่อยอดมาก ๆ ครับ แล้วสิ่งนี้มันจะส่งผลต่อทิศทางของวงการบันเทิงโดยรวม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานะบทบาทของเพลงลูกทุ่งในวัฒนธรรมกระแสหลักของไทยเราในระยะยาวต่อไปได้ยังไงบ้าง
ค่ะ
คงเป็นเรื่องที่เราต้องจับตาดูแล้วก็หาคำตอบกันต่อไปนะครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับผม